เปิดเผยเส้นทางสู่การตื่นรู้ของพระเจ้า โอบกอดการเดินทางที่เปลี่ยนแปลง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงโดยทางผ่านที่ไม่สามารถหยุดยั้งของกาลเวลาการสร้างสรรค์ที่งดงามรอคุณอยู่ พลังแห่งความมืดแม้ว่าจะยังกระตือรือร้นอยู่กำลังหายไปไม่สามารถหยุดแผนการของพระเจ้าในการเคลื่อนไหวได้ เราผู้นำพลังอันยิ่งใหญ่มีความสามารถในตัวเราในการกำหนดโชคชะตาของเราและมีส่วนร่วมในการขยายตัวที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล ผ่านชีวิตมานับไม่ถ้วนเราได้ทำงานอย่างขยันขันแข็งเข้าถึงช่วงเวลาที่สำคัญนี้ผ้าคลุมหน้าของมิติที่สามถูกยกขึ้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของมิติที่ห้าการดำรงอยู่ของเราทำหน้าที่เป็นแสงสว่างสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆเริ่มการเดินทางของตัวเองของการค้นพบตัวเอง เหตุการณ์แห่งความสำคัญที่ลึกซึ้งที่ขอบฟ้าซึ่งดึงเราไปสู่เส้นชัยอย่างไม่หยุดยั้งด้วยความไว้วางใจอย่างไม่เปลี่ยนแปลงในแผนสากลและในตัวเราเราเป็นผู้สังเกตการที่เฝ้าระวังพร้อมที่จะดำเนินการเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เสน่ห์ของความจริงเกิดขึ้นกับเราและเรารับสายถือค่านิยมของสันติภาพความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกันให้มั่นคง เมื่อแรงผลักดันเติบโตขึ้นผู้ที่ยึดติดกับความมืดก็อาจโหยหาแสงสว่างเช่นกันเราจึงต้องนำทางพวกเขาไปสู่หนทางแห่งการตรัสรู้เพราะเราคือนักรบแห่งความรักของพระเจ้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกันในวัตถุประสงค์ของเรา ในการเดินทางอันน่าทึ่งนี้เราพบความสบายและความแข็งแกร่ง โดยรู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวเราร่วมกันเราส่องสว่างโลก ด้วยความอดทนและความเชื่อที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเราสร้างพรมแห่งความฉลาดที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของอดีต นี่เป็นเวลาของเราที่จะส่องแสงโอบกอดความสมบูรณ์ของความเป็นอยู่ของเราและปลอมแปลงความเป็นจริงใหม่ที่รากฐานในแก่นแท้ของพระเจ้าของเรา การเข้าใจธรรมชาติของพระเจ้าของเราเป็นสาระสำคัญของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและกระบวนการนี้อาจเป็นเรื่องง่ายหากเราจำไว้ว่าต้องเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเราทุกวันเมื่อคุณเริ่มเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณขั้นตอนเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้แน่ใจว่าคุณมีประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จำไว้ว่าฉันเป็นแค่คำแนะนำการเดินทางของคุณจะสะท้อนถึงเส้นทางในชีวิตของคุณและความต้องการและความปรารถนาของคุณคือสิ่งที่จะนำทางคุณไประหว่างทาง เมื่อคุณเดินทางไปสู่การค้นพบตนเองและการสอดคล้องกับภายในที่สุดของคุณไม่มีขีดจำกัดสำหรับสิ่งที่คุณสามารถสัมผัสได้เหมือนจิตวิญญาณในรูปแบบมนุษย์สิ่งเดียวที่ดึงคุณไว้คือความเชื่อที่ว่ามีบางอย่างระหว่างคุณกับธรรมชาติของพระเจ้าจริงๆแล้วนี่เป็นเวลาของคุณที่จะส่องแสง การตื่นรู้ของพระเจ้าไม่ได้ขอให้เราละทิ้งความเป็นมนุษย์ของเรามันต้องการให้เราต้องตระหนักถึงความเป็นมนุษย์นี้ในบริบทที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนั่นคือความเป็นพระเจ้าของเราเรามาที่นี่เหมือนเราตื่นจากการนอนหลับลึก การนอนหลับที่เราอาจหลงลืมไปนานแล้วเวลานี้ขอให้เราเห็นตัวเองอย่างแท้จริงในสิ่งที่เราเป็นรักและการสนับสนุนพรสวรรค์และคำแนะนำและสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่มาอาศัยประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์และบางทีนี่อาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของทุกคน ไม่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่มันมีเหตุผลของมันมีบางอย่างให้เรียนรู้มีบางสิ่งให้ค้นพบและมีการลงมือทำซึ่งจะนำไปสู่การเติบโตและมอบกุญแจสู่ความ สงบภายในที่แท้จริงแก่คุณทั้งหมดมันเกี่ยวกับการค้นพบการตรัสรู้หรือความสงบภายในท่ามกลางทั้งหมดและเมื่อคุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ถึงเวลาที่จะยอมรับกระบวนการใหม่ของจิตวิญญาณและเตรียมพร้อมสำหรับการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนกำลังประสบอยู่การตื่นรู้นี้มาจากภายใน และเป็นก้าวแรกบนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการส่วนบุคคล ความรู้สึกที่ใหญ่ขึ้นเช่นความโกรธความเกลียดความรู้สึกผิดความกลัวความเศร้าความวิตกกังวลความหงุดหงิดความขมขื่นจงตระหนักถึงพวกเขาได้แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองภายใน ค้นหาศูนย์กลางของคุณหรือปรับสมดุลภายในและตระหนักถึงความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่โกหกอยู่ต่อหน้าคุณ จำไว้ว่านี่คือกระบวนการของการค้นพบตัวเองอย่าท้อแท้หากมันใช้เวลานานกว่าที่คุณคิดว่ามันควรหาศูนย์กลางของคุณคนบางคนสามารถรู้สึกถึงอารมณ์เชิงลบได้ง่ายกว่าคนอื่นๆในขณะที่ทุกคนยังคงรู้สึกถึงความสุขที่ดี โปรดตระหนักว่าการมีประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลเวลาของคุณและจะนำไปสู่ความรู้สึกพึงพอใจและความสงบโดยรวมในการเดินทางของคุณ เราส่วนใหญ่หลงลืมไปว่าตัวเองเป็นพระเจ้าดังนั้นเราจึงไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพของเราเองเต็มที่ ชีวิตของเราจึงไม่สมบูรณ์เป็นผลที่ตามมาไม่ใช่เพียงเพราะเราไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะเราไม่รู้วิธีที่จะเชื่อมโยงกับผู้อื่นในรูปแบบที่ยกระดับและเพิ่มพลังให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากความสมบูรณ์ของตัวตนของเราและความรู้สึกลึกซึ้ง ของการเชื่อมโยงของพระเจ้าเป็นส่วนสำคัญของการดำรงอยู่ที่ยกระดับเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของจิตวิญญาณคือการช่วยให้เราเข้าใจและตระหนักถึงวัตถุประสงค์ของพระเจ้าของเราแต่เพื่อที่จะพบว่าวัตถุประสงค์นั้นอยู่ภายในตัวเราเราต้องตรวจสอบสิ่งที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์เราต้องฟังข้างในและปฏิบัติตามเสียงเรียกร้องของจิตวิญญาณของเรา เรารักคุณมากเราอยู่ที่นี่กับคุณเราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแลกติก อาร์ โฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กา